และอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะฮะ เอาใจพ่อบ้านสายขี้เมื่อยนะฮะ อาบน้ำเก่งนะฮะ อาบน้ำบ่อย ก็บางทีเราไปอาบน้ำใช่ไหมฮะ วางสมาร์ทวอทไว้หน้าห้องน้ำนะฮะ แล้วมีคนบางคนฮะมากดดูสมาร์ทวอทของเรา ยกขึ้นมาฮะ ติด password จ้า รุ่นนี้นะฮะตั้ง password ได้นะครับ โดยที่เมื่อเราถอดมาเนี่ย password นะครับถึงจะ request ขึ้นมาให้เราใส่นะฮะ อ่ะผมลองไม่ใส่ password นะครับ เนี่ยเราจะดูได้แค่เวลาเลย เห็นไหมคุณจะปัดดู notification ก็ไม่ได้นะ ไม่ต้องเข้าเมนูเลย แค่ปัด notification ยังไม่ได้เลย ตบมือเสียทุกคนรออะไรฮะ โอ้โห ในข้อมือผมตอนนี้นะครับ คือ Amazfit GTR 2e ครับ เป็นสมาร์ทวอทที่มีราคาย่อมเยานะครับ แต่ว่ายังคงความสวยงามของตัวเรือนอลูมิเนียม หน้าจอ AMOLED ที่มี Always on Display ให้ใช้งานครับ และฟีเจอร์สำคัญต่างๆนะครับ ก็ยังคงอยู่นะครับ โดยที่dump ราคาให้ถูกที่สุด เขายังมาพร้อมกับการตรวจจับการออกกำลังกายนะครับ สูงสุดถึง 90 รูปแบบ การวัดเรื่องของสุขภาพเราอย่างเต็มที่ฮะ รุ่นนี้เนี่ยใช้งานกับ iPhone ได้ไหม ต้องบอกว่าใช้ได้นะ ทั้ง iOS และ Android สามารถใช้งานได้เลยครับ มีแอปพลิเคชันรองรับฮะ ใครสนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะฮะ มีการรับประกันศูนย์ด้วย ไปดูกันครับว่ารุ่นนี้เป็นอย่างไร Amazfit GTR 2e สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่3PAT Review ของพัดนะฮะ อย่างแรกผมอยากให้คุณดูในข้อมือผมก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดให้ดูกัน ขนาดของตัวเรือน ก็ถือว่ามือผมไม่เล็กไม่ใหญ่นะกลางๆนะครับ ก็ใส่ได้ค่อนข้างที่จะพอดีนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะฮะก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอ AMOLED ครับที่มาพร้อมกับ Always on Display นะ คือมันจะติดแบบนี้ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ตั้งเวลาได้นะว่าเป็นแบบอัจฉริยะนะครับ ติดเฉพาะช่วงกลางวันตอนนอนก็ไม่ติดนะครับ ประหยัดแบตได้มากขึ้นนะฮะ เวลาพลิกข้อมือขึ้นมานะฮะหน้าจอก็จะติดขึ้นมาอัตโนมัติแบบนี้ฮะ ตรงนี้ทำงานได้ครบครันนะฮะ สามารถที่จะใช้งานกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Zepp นะครับบน iOS ได้ด้วยนะครับ Android iPhone ใช้เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ iPhone 12 นะ มาดูกันครับว่าเป็นอย่างไร หน้าจอที่ให้มาเนี่ยเป็นหน้าจอขนาด 1.39 นิ้วฮะ ซึ่งเป็นหน้าจอแบบขอบโค้งนะฮะ จะเห็นว่าตัวเรือนเนี่ยเป็น 2.5D ด้วยนะ สวยงามมากๆนะครับ และหน้าจอนี้เป็นหน้าจอ AMOLED นะครับที่มีสีสันที่สดมากๆเลย NTSC 100%นะครับ ความสว่างหน้าจอสูงสุดถึง 600 nit เลย นี่ขนาดเร่งไม่สุดนะครับ ยังสว่างขนาดนี้เลยฮะ ตัวเรือนเองนะฮะมาพร้อมกับคล้ายๆเม็ดมะยม 2 เม็ดนะฮะ ซึ่งก็จะมีการทำ trim สีแดงด้านบนนะครับในปุ่มหลักตรงนี้ ส่วนปุ่มล่างตรงนี้นะครับสามารถตั้งเป็น shortcut ต่างๆ ได้ เช่นผมตั้งเป็นการเรียกหาสมาร์ทโฟนนะครับ กดปุ๊บเนี่ยสมาร์ทโฟนผมก็จะสั่นนะครับ อย่างตัวอย่างคือ iPhone 12 นะฮะ สะดวกดีเวลาหาสมาร์ทโฟนไม่เจอกดปุ่มเดียวได้เลยนะครับ พลิกมาที่ฝาหลังฮะ ฝาหลังนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าตัวเรือนด้านข้างตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมเลยนะครับ ด้านหลังนะครับจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ที่เรียกว่า Bio Tracker 2 PPG ครับ มีความแม่นยำในการตรวจวัดชีพจรได้มากกว่าเดิมนั่นเองครับ ตัวสายสามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้ตามปกตินะครับ เอานิ้วดันออกมาได้เลยนะ ตัวนี้ง่าย ๆ และสายตัวนี้นะครับก็เป็นซิลิโคนนะครับ เลอะน้ำเลอะฝุ่นต่างๆ ก็ล้างออกได้ง่ายครับ สีตัวเรือนมีให้เลือก 3 สีนะครับ คือ Slate Grey สีเทา Matcha Green สีเขียว และ Obsidian Black ก็คือเครื่องที่เรารีวิวสีดำอยู่นี่เองครับ ตัวเรือนเนี่ยก็ถือว่ามีน้ำหนักค่อนข้างเป็นมาตรฐานค่อนไปทางเบานะครับ สามารถสวมใส่ได้โดยที่ไม่รู้สึกรำคาญ และยังมีฟังก์ชันหมุนหน้าจอนะครับ เหมาะทั้งคนใส่มือซ้ายและมือขวาเลย ในหน้าปัดหลักนะครับ watch face ตรงนี้เนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนได้มากกว่า 50 รูปแบบบวกๆเลยนะครับ ผมก็จะใช้งานหลากหลายรูปแบบนะ เป็นเข็มก็ได้นะครับ เป็นดิจิตอลแบบตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะดูได้ง่ายดีนะครับ ซึ่งตัวของ Always on Display เนี่ยก็จะล้อไปกับธีมที่เราเลือกกับหน้าปัดที่เราเลือกด้วยนั่นเองครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะโหลดเพิ่มได้นะครับ โดยแอปพลิเคชันที่เราใช้เนี่ยคือ Zip ตัวนี้นะฮะ คุณก็มาดาวน์โหลดใน Store เพิ่มเติมได้เลยนะครับ มีให้เลือกมากมาย ไปดูฟีเจอร์การใช้งานกันครับสำหรับคนสั่งออนไลน์จะได้รู้นะครับว่าเครื่องจริงมันทำอะไรได้บ้าง เราจะไล่ตั้งแต่ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น loop นะครับ ปัดไปฝั่งไหนเนี่ยเดี๋ยวมันจะวน loop กลับมาที่เดิมนะครับ ก็จะเป็น shortcut ต่างๆ นั่นเองครับ ปัดจากด้านบนลงมานะครับก็จะเป็น setting ครับ เราสามารถ setting ตั้งค่าต่างๆ ได้ เปิดไฟฉายได้นะครับ แบบนี้เป็นต้นครับ รวมถึงถ้าเกิดว่าเราปัดจากด้านล่างขึ้นมาเนี่ย ก็จะเป็น notification ต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันสามารถแสดงเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ อย่างที่คุณเห็นเลย ทั้งสายโทรเข้านะครับ ทั้ง message กดเข้าไปดูได้ครับ ตัวหนังสือนะครับอาจจะมีขนาดที่เล็กหน่อยนะครับ แต่ว่าสามารถแสดงได้คมชัดนะครับ สระไม่ลอย ชัดเจนดีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันไหนนะฮะคุณสามารถที่จะกดมาให้เขาแจ้งเตือนได้นะครับ อย่างตัวอย่างเนี่ยคือ Messenger Facebook และการโทรเข้าครับ การโทรเข้านะครับก็สามารถที่จะแจ้งเตือนได้นะครับ แต่ว่าเขาจะไม่สามารถที่จะใช้สนทนานะครับ ยกมาพูดแบบนี้เนี่ยไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรเข้าให้ดูนะครับอ่ะโทรแล้วก็จะมีการสั่นแจ้งเตือนนะครับ พร้อมกับแสดงชื่อนะครับเป็นภาษาไทยแบบนี้ได้ด้วย นอกจากการแสดงเวลาหลักตรงนี้นะครับ เมื่อคุณกดปุ่มที่มีtrim สีแดงด้านบนนี้ จะเข้าสู่เมนูหลักครับ ก็สามารถที่จะดูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายกิจกรรมนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยเราออกกำลังกายไปแล้วเท่าไหร่ครับ หรือจะเป็น PAI นะครับ หรือว่า Personal Activity Intelligence ครับ จะบอกนะครับว่าสุขภาพเราเป็นอย่างไรนะครับ รวมกับการออกกำลังกายเนี่ย ตรงนี้เนี่ยให้ผลมาเป็นคะแนนนะครับ เหมือนเป็นผู้ช่วยส่วนตัวนั่นแหละ อัตราเต้นหัวใจนะครับสามารถวัดได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ คือเขาวัดตลอดเวลา เราสามารถกำหนดเวลาได้นะฮะ ความถี่ต่ำสุดคือ 1 นาที และยังสามารถแจ้งเตือนได้ด้วยว่าหัวใจเนี่ยเต้นเกินกี่ครั้งต่อวินาทีหรือเปล่า สมมติว่าผมตั้งเป็น 150 ครั้งแบบนี้ คนที่มีปัญหาเรื่องของโรคหัวใจนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ย ก็จะมีการแจ้งเตือนเลยว่าเฮ้ยตอนนี้หัวใจเริ่มเต้นเร็วแล้วนะ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวนะครับ ผมว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยน่าจะช่วยชีวิตคนได้เยอะเลย และยังมีฟังก์ชันนะครับที่จะเป็นการวัดการนอนนะครับว่าตอนที่เรานอนเนี่ยมีการหายใจไปอย่างไรด้วยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยถือว่าครบครันนะครับ แต่ยังเป็น beta อยู่ และที่บอกไปครับว่าวัด SpO2 หรือว่าออกซิเจนในเลือดได้ รวมถึงนะครับยังสามารถวัดได้ด้วยว่าตอนที่เรานอนเนี่ยระบบหายใจระหว่างนอนเป็นอย่างไรนะฮะ ถือว่าเรื่องของสุขภาพเขาใส่ใจมากๆครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการออกกำลังกายครับที่รองรับการออกกำลังกายโดยพื้นฐานตรงนี้เนี่ยคือ 12 รูปแบบนะครับและเรายังสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับเลือกได้สูงสุดถึง 90 รูปแบบเลยทีเดียว ผมขอยกตัวอย่างเช่นการเดินนะครับ การเดินรุ่นนี้ก็คือมี GPS ให้ใช้งานครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะใช้งาน track ได้แม่นยำมากขึ้นฮะ แล้วก็ตลอดเวลาเนี่ยจะวัด heart rate ไปเลยนะครับ กิจกรรมนะครับก็จะบอกมานะครับว่าผมเนี่ยออกกำลังกายไปแล้วเท่าไหร่นะครับ มีการออกกำลังกายรูปแบบไหนบ้างนะครับ ยกตัวอย่างอันนี้นะฮะก็จะมีการเดินไป ระยะทางจำนวนชั่วโมงนะครับแคลอรี่ที่เผาผลาญไป และยังละเอียดมากกว่านั้นนะฮะก็คือมีโซนอัตราเต้นหัวใจเนี่ยอันนี้ผมทดลองคร่าวๆดูนะฮะมันก็ยังไม่ขึ้นมาครบนะครับเผาผลาญไขมันไปเท่าไหร่อบอุ่นร่างกายเป็นอย่างไรครับและต่อไปนะครับก็จะเป็นความเครียดครับ SpO2 นะครับสภาพอากาศเพลงครับเพลงเนี่ยจะเป็นการควบคุมเพลงนะฮะบนสมาร์ทโฟนของเรานะฮะก็เรียกว่าควบคุมได้แต่ว่าไม่สามารถที่จะลงเพลงเข้าไปในตัวนี้ได้นะครับจะฟังเพลงต้องมีสมาร์ทโฟนติดตัวไปทุกที่นั่นเองครับและสิ่งที่ผมชอบนะครับคือการตั้งปลุกนะครับก็ยังคงเหมือน Amazfit รุ่นอื่นที่ดีเยี่ยมครับคือการตั้งปลุกเนี่ยเราสามารถที่จะเซตตั้งค่านะครับว่าจะเปิดปิดตอนไหนนะครับหรือว่าตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับว่าเขาปลุกอย่างไรปลุกตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่นะครับวันไหนบ้างอันนี้ชอบนะครับคือตั้งได้บนสมาร์ทวอทช์เลยนะครับไม่ต้องใช้สมาร์ทโฟนมาดีมากๆฮะสภาพอากาศสามารถแสดงได้นะครับว่าวันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่อย่างไรและก็ขึ้นล่วงหน้าด้วยนะครับว่าพรุ่งนี้มะรืนนะครับไปอีกหลายหลายวันเลยเป็นสัปดาห์เลยนะฮะว่าอุณหภูมิเป็นเท่าไหร่ต่อมานะครับคือสิ่งสำคัญสำหรับรุ่นนี้ฮะคืออุณหภูมินั่นเองฮะเจ้าตัวนี้นะครับสามารถที่จะวัดอุณหภูมิได้นะครับโดยผมทดสอบแล้วว่าเซ็นเซอร์การวัดอุณหภูมิเขาเนี่ยอยู่บริเวณด้านหลังนะครับคือบริเวณแนบติดกับข้อมือของเรานั่นเองมันสามารถที่จะ track อุณหภูมิได้แบบเรียลไทม์เลยนะฮะฟังก์ชันนี้นะครับอาจจะมีอุณหภูมิที่ไม่ได้ตรงเป๊ะกับที่ผมวัดนะครับเพราะว่าเซ็นเซอร์การวัดเนี่ยมันก็เป็นการแนบกับบริเวณผิวหนังเราตรงข้อมือตรงนี้นะครับไม่ได้เป็นเหมือนปรอทนะฮะที่แบบว่าไปแนบติดกับตัวของผิวเราแบบทุกด้านอะไรแบบนั้นนะฮะถ้ามันสูงกว่านี้นะฮะก็ให้คาดการณ์ว่าร่างกายเราน่าจะมีไข้นะครับซึ่งเมื่อรวมกับ SpO2 รวมกับ Heart Rate Sensor แล้วมีความผิดเพี้ยนนะครับออกซิเจนในเลือดน้อยหัวใจเต้นเร็วอะไรแบบนี้ก็น่าจะไปตรวจซะนะครับ แบตเตอรี่ภายในตัวเรือนนะครับ 471 มิลลิแอมป์สามารถใช้งานปกตินะครับได้ยาวนาน 24 วันบวกลบเลยเกือบเดือนนะฮะอันนี้เจ๋งนะครับไม่นับการใช้งาน GPS โหดๆนะครับและก็ยังสามารถที่จะใช้งานแบบประหยัดพลังงานได้สูงสุดที่ 45 วัตต์ครับจะขึ้นเป็นหน้าจอนะครับที่แสดงตั้งแต่เวลาอย่างเดียว การชาร์จแบตกลับเข้าไปเป็นระบบแม่เหล็กเรียบร้อยแล้วครับก็ถือว่าชาร์จได้สะดวกสบายดีที่ชาร์จแถมให้ในกล่องนะครับไม่ถูกตัดออก นอกจากสมาร์ทวอทช์ต้องชาร์จแบตแล้วคนเราก็ต้องชาร์จแบตเหมือนกันครับ Amazfit 2e เนี่ยมีฟังก์ชันนะครับสำหรับการตรวจจับการงีบด้วยฮะเฮ้ยอันนี้เจ๋งนะครับอย่างผมเนี่ยชอบงีบตอนกลางวันบ่อยนะฮะเขาจะรวมนะครับทั้งการงีบตอนกลางวันคือก่อน6โมงเย็นนะครับถ้าคุณงีบเกิน20นาทีเนี่ยจะนับทันทีเลยรวมถึงการนอนหลับตอนกลางคืนจริงๆจังๆนะครับเอามารวมกันนะฮะว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณพักผ่อนหรือว่านอนหลับเพียงพอหรือเปล่าและฟีเจอร์ยังไม่หมดครับเมื่อเราเข้ามาที่ widget เนี่ยจะมีการใช้งานที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิมครับเช่นตัวของเข็มทิศนะครับใช้งานได้จริงนะครับเป็นเข็มทิศจริงๆเลยนะครับรวมถึงนะครับการใช้งานเป็นเครื่องวัดความสูงลดความกดอากาศครับเห็นไหมก็จะมี altitude นะครับความสูงขึ้นมานะครับว่ากี่เมตรนะครับอันนี้เนี่ยเขาจะทำงานร่วมกับ GPS เพื่อได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนั่นเองครับรวมถึงความกดอากาศนะครับก็จะขึ้นมานะฮะนาฬิกาจับเวลาในการนับถอยหลังนะครับค้นหามือถือแบบนี้เป็นต้นนั่นเอง และทั้งหมดนี้คือการรีวิว Amazfit GTR 2e ฮะ เป็นรุ่นหนึ่งนะครับที่มีราคาย่อมเยานะฮะ เน้นฟีเจอร์สำคัญหลักๆนะครับ เน้นเรื่องของตัวเรือนที่สวยงามครับ ใครสนใจนะครับ อย่างที่บอกว่าสั่งซื้อได้ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย รวมไปถึงนะฮะรุ่นอื่นๆของ Amazfit เนี่ยผมก็มีรีวิวแล้วนะฮะ และแฟนเพจของ Amazfit เนี่ยก็กดไปติดตามกันได้เลยนะครับ เจอคลิปหน้าครับว่าจะเป็นสมาร์ทวอทช์รุ่นใดจาก Amazfit ครับ วันนี้ผมพัดจาก 3PAT Review ลาไปก่อนครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยฮะ เจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ